ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเปิดตัว Neo Sport Cafe Concept ใหม่ล่าสุดในงาน Paris Motor Show 2018 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 ตุลาคม พ.ศ. 2561 ซึ่งในงานครั้งนี้ Honda ได้มีการเปิดรถใหม่ทั้งหมด 11 รุ่น และเผยโฉม Neo Sport Cafe Concept ใหม่ที่ถูกพัฒนาและดีไซน์ขึ้นมาโดย Honda Research and Development Center ในกรุงโรม ประเทศอิตาลี ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้เป็นการเรียกน้ำย่อย ก่อนจะมีการเปิดตัวจริง CB650R อีกครั้งหนึ่งในงาน Eicma Show 2018 วันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ที่จะมาถึง สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่า Neo Sport Cafe รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับ CB650F แต่พ่นสีฝาวาล์วเป็นสีแดงให้ดูแล้วมีความเข้มข้นมากขึ้น โครงสร้างตัวถังท่อเหล็กเหลี่ยมผสมเหล็กกลม ดีไซน์ใหม่ แต่ว่าองศาใกล้เคียงของเดิม สวิงอาร์มหลังอลูมิเนียมอลลอยชุดเดียวกันกับของ CB650F สังเกตดูนะครับจะเห็นว่า วงล้อหน้าวงล้อหลังเป็นแบบล้อธรรมดาก้านตัว Y ไม่ใช่ล้อและสวิงอาร์มแบบ Pro Arm ที่หลายคนอยากได้ นี่คือ concept bike ที่ใกล้เคียงของจริงมากที่สุดแล้ว เมื่อ 2 ปีก่อน CB4 Concept Bike คันแรกที่ออกมานั้น จะเป็นการออกแบบเพื่อการหาข้อมูล แต่ว่าครั้งนี้ทุกอย่างเป็นความจริง upside down หน้าขนาดแกน 41 มิลลิเมตรเท่ากันกับของ CB 300R ในเมืองไทย ไฟหน้าทรงกลมข้างในเป็นหลอด LED 2 ชั้น ชั้นละ 3 ดวง พร้อมไฟวงแหวนแบบ DRL หรือว่า Daytime Running Light นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของ Neo Sport Cafe Honda เท่านั้น ก่อนหน้านี้ Honda เปิดตัวมาแล้ว 5 รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วย CB 125R CB 150R CB 250R CB 300R และ CB 1000R ครั้งนี้เป็นโมเดลที่ 6 ของตระกูล Neo Sport Cafe มันคือ CB 650R ที่คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบก็คือ ดีไซน์ของปีกครอบข้างถังน้ำมัน ลักษณะเหมือนท่อแรมแอร์ทั้งสองข้าง รวมถึงเบาะนั่ง2ระดับ ซึ่งตัวคอนเซ็ปต์นี้เป็นดีไซน์แบบฝาครอบตูดมด ให้ความโดดเด่นและสวยงาม ท่อสูตร 4 ออก 2 ของ SC Project โช้คอัพหลังเดี่ยวโปรลิงสปริงสีแดง สอดรับกับฝาวาล์วสีแดง ให้ความคมเข้มเร้าใจและดุดันเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ดิสเบรกหน้าสี่ลูกสูบต่อข้างของนิสซินแบบ Radial Mount ที่มีจุดยึดแตกต่างจาก CB 300R จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด จะมีการเปิดจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2018 ที่จะมาถึง โดยคนไทยจะได้ใช้เป็นชาติแรกของโลก ด้วยราคาค่าตัวประมาณ 300,000 ถึง 310,000 บาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ